บรรยากาศหน้าร้านโจ๊กปรินซ์ ช่วงโควิด แล้วนะครับ โอเคครับ โอเคครับ กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็ช่วงโควิดเราก็สามารถที่จะซื้อจากหน้าร้านมาทานได้นะครับ โจ๊กปริ้นนะครับผม มีใส่ปลาท่องโก หมูชิ้นใหญ่ๆนะครับผม นะฮะใส่ไข่นะครับ นะครับ น่าทาน ของโจ๊กปรินซ์เองเนี่ยสิ่งที่ เป็น signature ของเขาอะนะครับ ก็คือจะมีกลิ่นไหม้ ของ ของของโจ๊กนิดๆนะครับ นะฮะ ก็วันนี้ซื้อกลับมาที่บ้านนะครับ ก็ มาทานกัน อยากทานโจ๊กก็แวะไปซื้อได้นะครับผม ร้านนั่งไม่ได้แต่ก็สามารถซื้อกลับมาทานที่บ้านได้นะครับ นะครับ นะครับมีหมูสับนะฮะก้อนขนาดนี้เลยนะครับ โอเคครับมันทานโจ๊กก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเราจะพาไปกินอะไร หรือเราจะไปที่ไหน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปถัดไป ยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าอยากจะดูเพิ่มเติมก็กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ